ครับช่วงนี้เป็นช่วงไฮไลท์สำคัญอีกช่วงหนึ่งนะครับ
นะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญครับที่ เราเพื่อ แสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อ เป็นเกียรติเป็นกำลังใจกับคนที่ ร่วมทำ สิ่งที่ดีเป็นตัวแทนของคนไทยนะครับ คือการออกกำลังกาย แล้วก็ความดีทุกท่านที่มาร่วมกันในวันนี้ เพื่อจะถวายเป็น พระราชกุศลด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ว่า ตามผมนะครับ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอปฏิญาณตนว่า
ขอปฏิญาณตนว่า
จะรักษาตน
จะรักษาตน
ให้เป็นผู้ประพฤติดี
ให้เป็นผู้ประพฤติดี
ปฏิบัติชอบ
ปฏิบัติชอบ
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ
ที่สุจริต
ที่สุจริต
อยู่บนพื้นฐาน
อยู่บนพื้นฐาน
ของศีลธรรมอันดี
ของศีลธรรมอันดี
มีจริยธรรม
มีจริยธรรม
ในการดำรงชีวิต
ในการดำรงชีวิต
ยึดมั่นคำสอน
ยึดมั่นคำสอน
ตามหลักของศาสนา
ตามหลักของศาสนา
รักษาศีลห้า
รักษาศีลห้า
อย่างเคร่งครัด
อย่างเคร่งครัด
เสริมสร้างสุขภาพที่ดี
เสริมสร้างสุขภาพที่ดี
เพื่อกายใจที่แข็งแรง
เพื่อกายใจที่แข็งแรง
ดำรงตนเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น
ดำรงตนเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น
ขอให้ความตั้งใจของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ความตั้งใจของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงสำเร็จด้วยดี
จงสำเร็จด้วยดี
ปราศจากอุปสรรคปัญหา
ปราศจากอุปสรรคปัญหา
และส่งผลเป็นสุขภาพแก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
ครอบครัว
ครอบครัว
มิตรสหาย
มิตรสหาย
และประเทศชาติ
และประเทศชาติ
ตลอดไป
ตลอดไป
ขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณคุณชัยณรงค์คำแดงครับ